สวัสดีครับผมวันนี้จะเป็นคลิปรีวิวตัว vivo V ยี่สิบเจ็ด ครับผมนี่ฝาหลังเขาค่อนข้างจะมีความพิเศษพิลึกพิลั่นมากๆเพราะว่าเขาเนี่ยสามารถที่จะเปลี่ยนสีฝาหลังได้ตามแสงสังเกตดูฝาหลังมันจะมีรอยด่างซึ่งไอ้รอยตรงนี้คือรอยที่มันไม่โดนแสงแต่ไอ้รอยข้างบนเนี่ยเนี่ยเนี่ยข้างบนเนี่ยมันจะเป็นรอยที่มันโดนแสงซึ่งถามว่าทำไมตรงนี้มันถึงไม่โดนแสงเพราะว่าผมอะเอาวางกับตัวฐานตรงนี้ครับนี่วางแบบแปะเข้าไปอย่างนี้แล้ววางไว้อยู่นี่กับขอบหน้าต่างแล้วมันเจอแสงอะเห็นปะพอเอานี้ออกปุ๊บมันกลายเป็นรอยนั่นหมายความว่าถ้าเกิดคุณเจอแสงที่มันแบบส่องลงมาไม่เสมอกันส่องลงมาเป็นแบบเฉียงเฉียงเป็นเส้นๆหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันก็จะเปลี่ยนสีไปตามรอยแสงที่มันรับได้ทีเนี้ยผมบอกเลยนะว่าในเรทราคางบไม่เกิน หมื่นห้าพัน เนี่ยตัวเนี้ยเป็นตัวหนึ่งที่ผมว่ามันน่าใช้มากหลากหลายเลยทีเดียวเอาแค่เรื่องของการจับถือก่อนเนี่ยลักษณะของขอบจอที่โค้งแล้วก็ตัว body ที่ดูดีมากด้านล่างก็เป็นแบบแนวแบบตัดตรงเนาะขอบมนคือกลึงแบบตัว body มันค่อนข้างสวยแล้วการจับถือมันให้ feeling เหมือนตัวท็อปเลยกล้องหลังเนี่ยจะให้มาอยู่ประมาณสามตัวแล้วก็มีเซ็นเซอร์ข้างล่างแล้วฝั่งเนี้ยกลมๆเนี่ยดูเหมือนจะเป็นสแกนลายนิ้วมือแต่ไม่ใช่ครับจริงๆเป็นแฟลชกลมๆค่อนข้างสวยงามนะอันนี้ค่อนข้างชอบเลยทีเดียวสเปคเบื้องต้นของน้องเขาครับตัวนี้ให้หน้าจอมาเป็น AMOLED หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ รองรับ เอช ดี อาร์ เท็น Plus ด้วยนะครับขนาดหน้าจออยู่ที่ หกจุดเจ็ดแปด นิ้วครับความละเอียดจออยู่ที่ Full เอช ดี Plus ตัวนี้จะให้ โอ เอส มาเป็น Android สิบสาม ครับครอบทับด้วย FunTouch โอ เอส สิบสาม เช่นเดียวกันชิปตัวนี้จะให้เป็น MediaTek Dimensity เจ็ดพันสองร้อย ครับเป็นแบบ สี่ นาโนเมตร จี พี ยู จะเป็น Mali จี หกหนึ่งศูนย์ เอ็ม ซี สี่ อืม Storage ที่เขาให้มาจะเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิก แล้วก็ RAM จะให้มาอยู่ แปด กิก ตัวนี้ไม่สามารถที่จะเพิ่ม Micro เอส ดี card ได้นะการเล่นโซเชียลต่างๆนานาเนี่ยตัวนี้หายห่วงเลยครับรองรับ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ เกือบทุกแอปต้องว่าอย่างนี้ไม่ว่าจะเป็น Facebook เนี่ยทัชแบบค่อนข้างลื่นจอสวยสบายตาคือมันจับถือดีแล้วเวลาไถหน้าจอที่ลื่นๆแล้วเนี่ยโอ้โหให้ feeling ค่อนข้างดีมากอาจจะติดตรง TikTok นี่แหละที่รองรับแค่ หกสิบ เฮิร์ตซ์ ซึ่งหลายๆเครื่องหลายๆแบรนด์ในแอปของ TikTok ก็รองรับอยู่แค่ หกสิบ เฮิร์ตซ์ เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะกินทรัพยากรเยอะมันเป็นการ play Video เนาะ พรีวิว Video อยู่ตลอดเวลามันก็ค่อนข้างที่จะกินสเปคในระดับหนึ่งเช่นเดียวกันส่วนของ YouTube เนี่ยรองรับ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ เช่นเดียวกันอันนี้สบายๆเลยคุณสามารถไถดูคลิปได้สบายๆเรื่องของการดูหนังดูคลิปดูไฟล์ โฟร์ เค ต่างๆนานาจอสวยมากยังแบบแบตอึดอีกต่างหากเพราะว่าผมลองดูติดต่อกันเนี่ยหนึ่งชั่วโมงเสียง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แสง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยแบตเตอรี่ครับหนึ่งชั่วโมงลดไปเพียง ห หกเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นอ่าค่อนข้างอึดเลยถึงแม้ว่าเครื่องเขาจะบางเบาแล้วก็แบตเตอรี่อาจจะไม่ได้ให้ความจุมาเยอะแต่ไม่รู้เขาทำยังไงนะเขาทำให้แบตของเขาเนี่ยจัดการพลังงานได้ดีมากแล้วก็กินแบตได้แบบน้อยอ่ะนะอันนี้คือเป็นเรื่องที่ดีแล้วก็เป็นจุดเด่นที่ vivo เนี่ยเขาทำมานานแล้วเขาจะไม่ขิงเรื่องของมิลลิแอมแบตนะแต่ว่าเขาจะในเรื่องของความอึดแล้วก็ความบางเรื่องของการฟังเพลงครับตัวนี้ให้ลำโพงมาแค่ฝั่งเดียวก็คือฝั่งข้างใต้ฝั่งตูดข้างบนเนี่ยตรงลำโพงสนทนาจะไม่ได้มีเสียงเพลงออกจะเป็นลำโพงเดี่ยวแต่ต้องบอกแบบนี้ก่อนว่าลำโพงเดี่ยวของเขาเป็นลำโพงเดี่ยวที่เรียกว่าคุณภาพอ่ะเดี๋ยวเราไปลองฟังเสียงกันดูไป
Been lost and alone in the city lights, I know, but I will guide you home.
จากที่ได้ลองฟังกันแล้วเนาะก็น่าจะรู้กันแล้วเนาะว่าลำโพงเดี่ยวของเขาเนี่ยเป็นลำโพงเดี่ยวที่เรียกว่าคุณภาพมากๆนะครับไม่ได้ธรรมดาเลยถึงแม้ว่าจะเป็นแค่ลำโพงเดี่ยวครับแต่ว่าในเรื่องของการฟังเพลงย่านเสียงของเขาเนี่ยเขามีเสียงเบสด้วยนะครับมีเสียงเบสที่เรียกว่าขนาดกำลังพอดีเลยไม่บวมไม่แห้งไม่แหลมไม่อะไรจนเกินไปไม่แตกอะเอาง่ายๆส่วนเรื่องของเสียงกลางเสียงแหลมอะอันเนี้ยค่อนข้างใสใสเพราะเลยนะครับเพราะฉะนั้นถึงแม้ว่าตัวนี้จะเป็นแค่ลำโพงเดี่ยวแต่เป็นลำโพงเดี่ยวที่เรียกว่าคุณภาพเสียงดีค่อนข้างเพราะเลยเป็นรุ่นหนึ่งที่ค่อนข้างน่าสนใจมากๆตัว vivo V ยี่สิบเจ็ด ตัวนี้นะในเรื่องของการเล่นเกมกันบ้างครับเสียง ห้าสิบ แสง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนเดิมนะครับเริ่มจากตัวเกม อาร์ โอ วี เนี่ยปรับสุดทุกอย่างครับ frame rate อยู่ที่ หกสิบ เฟรมครับตัวนี้เล่นไปหนึ่งชั่วโมงครับแบตเตอรี่ลดไป สิบสองเปอร์เซ็นต์ ครับอุณหภูมิจาก ยี่สิบเจ็ด องศาขึ้นไปเป็น สามสิบเอ็ดจุดสอง องศาตรงนี้สบายๆครับไม่ได้ตะขิดตะขวงใจอะไรแต่อย่างใดเล่นได้ลื่นอยู่แล้วติดนิ้วอยู่แล้วครับ Touch Sampling Rate ของตัว V ยี่สิบเจ็ด นิ้วอะทำได้ดีอยู่แล้ว พับจี ครับตัวนี้สามารถปรับกราฟิกได้สองแบบครับปรับเป็น เอช ดี อาร์ เอช ดี จะได้ frame rate อยู่ที่ Ultra ถ้ากราฟิกอยู่ที่ D จะได้ frame rate ที่เรียกว่าสูงสุดก็เลือกเอาอยากได้ภาพสวยหรืออยากได้ความลื่นไหลหนึ่งชั่วโมงแบตเตอรี่ลดไป สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับส่วนอุณหภูมิครับจาก ยี่สิบแปด องศาขึ้นไปเป็น สามสิบสี่ องศาครับซึ่งรุ่นนี้จากที่ได้เล่นเกม พับจี ผมบอกเลย touch ค่อนข้างติดนิ้วไม่ว่าคุณจะโยกยิงหรืออะไรต่างๆนานาค่อนข้างติดนิ้วมากถ้าสังเกตจากที่ผมเล่นแล้วเนี่ยโอ้โหผมเนี่ยคิวได้แบบอิสระแล้วหลบหลีกกระสุนอย่างกับเป็น The Matrix อะไรอย่างนั้นเลยเกม Call of Duty ครับตัวนี้ปรับกราฟิกได้สองแบบจะเป็น Very High และ Frame Rate เป็น Very High ส่วนกราฟิกต่ำจะปรับ frame rate ได้เป็น Ultra ก็คือสูงสุดเลยไม่ธรรมดานะสำหรับชิปตัวนี้หนึ่งชั่วโมงแบตเตอรี่ลดไป สิบ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับอุณหภูมิจาก สามสิบ องศาเพิ่มขึ้นไปเพียงแค่ สามสิบสาม องศาเท่านั้นเองก็ขึ้นมาแค่ สาม องศา ถือว่าจัดการความร้อนได้ค่อนข้างดีด้วยตัว Asphalt เก้า ครับตัวนี้ปรับกราฟิกเป็นระดับกลางที่เป็น default ของเขานะครับแล้วก็ frame rate จะรองรับอยู่ที่ หกสิบ เฟรม หนึ่ง ชั่วโมงแบตเตอรี่ลดไป ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับส่วนอุณหภูมิจาก ยี่สิบแปดจุดเจ็ด องศาเพิ่มขึ้นไปเป็น สามสิบสองจุดห้า องศาครับก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่เรียกว่าปกติไม่ได้ร้อนมากแล้วก็ไม่ได้เย็นมากการเลี้ยวการโค้งการอะไรการใช้ใจรงใจโรทำได้ดีตอบสนองได้ดีเล่นได้แบบไม่หงุดหงิดเลย Genshin Impact เนี่ยเขาจะปรับ default มาให้เลยครับก็จะเป็นค่าต่ำแบบเริ่มต้น frame rate ก็อยู่ที่ สามสิบ เฟรมเนาะอันนี้คือค่า default ที่เขาปรับมาให้แล้วมันสมดุลกับเครื่องที่เขารับไหวนะครับหนึ่งชั่วโมงแบตเตอรี่ลดไป สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับส่วนอุณหภูมิจาก ยี่สิบเก้าจุดสาม องศาขึ้นไปเป็น สามสิบห้าจุดสี่ องศาก็ถือว่าขึ้นมาในระดับที่เรียกว่าน่าพอใจอุ่นๆไม่ได้ร้อนมากเพราะว่าถ้าร้อนเนี่ยบางแบรนด์จะต้องทะลุขึ้นไปเป็น สามสิบเจ็ด หรือว่าเป็น สี่สิบ อะไรอย่างเงี้ยอันนี้อยู่ในเกณฑ์ที่เรียกว่ายังเล่นได้สบายๆเนาะเพราะว่าเราไม่ได้ปรับกราฟิกอะไรโหดมากด้วยทีนี้เรื่องของการถ่ายภาพกันบ้างนี่คือจุดเด่นของน้องเขาเลยครับสเปคกล้องของ vivo V ยี่สิบเจ็ด ครับตัวนี้เลนส์หลักจะให้มา ห้าสิบ ล้าน เอฟ หนึ่งจุดเก้า ครับขนาดเซ็นเซอร์อยู่ที่ หนึ่งส่วน หนึ่งจุดห้าหก ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่กลางๆนะไม่ได้ใหญ่ที่สุดแล้วก็ไม่ได้เล็กที่สุดอยู่ในเกณฑ์ที่พอดีพอดีมี โอ ไอ เอส กันทรงกันสั่นอะไรให้พร้อมเลนส์ ultra wide อยู่ที่ แปด ล้าน เอฟ สองจุดสอง ครับและมีเลนส์ macro มาให้เป็น สอง ล้าน เอฟ สองจุดสี่ วิดีโอสามารถอัดได้ที่ โฟร์ เค สามสิบ เฟรมแล้วก็ Full เอช ดี หกสิบ เฟรมกล้องหน้าให้มา ห้าสิบ ล้าน เอฟ สองจุดห้า ครับอัดวิดีโอกล้องหน้าได้ที่ โฟร์ เค สามสิบ เฟรมแล้วก็ Full เอช ดี หกสิบ เฟรมเช่นเดียวกันและยังจะมี auto focus ในกล้องหน้ามาให้ด้วยโหดใช้ได้เหมือนกันเลยในเรื่องของรูปภาพกล้องหน้าถ่ายได้ค่อนข้างดีมากอันนี้ผมว่าผมชอบนะคือเขาทำให้หน้าเราสว่างใสและไม่วุ้นอ่ะเออยังมีดีทง detail หนวดไหลผมอะไรยังเห็นอยู่แล้วก็ตัดขอบได้ค่อนข้างดีในระดับ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ได้เลยครับนะถ้าไม่ซูมดูนี่คือเนียนมากแล้วก็ผิวสีค่อนข้างที่จะเป็นธรรมชาติแล้วก็สวยอ่ะหน้าขาวผ่องใสเอออันนี้ชอบนะแล้วก็เรื่องของการละลายหลังที่ทำได้ค่อนข้างดีด้วยนะครับในเรื่องกล้องหน้าไม่ว่าจะเป็นในที่แสงกลางวันหรือจะเป็นในที่แสงในร่มนะในห้างในอะไรเงี้ยก็ทำได้ดีอีกจริงๆเนี่ย default เดิมเขาก็จะมีเรื่องของการปรับโหมด beauty มาให้ในระดับหนึ่งแล้วแต่ว่าเราก็สามารถที่จะปิดได้ถ้าเกิดเรารู้สึกว่าเอ้ยมันน่าวุ้นเกินไปอะไรอย่างนี้แต่โดยรวมนะผมบอกเลยนะว่าเขาทำซอฟต์แวร์มาเทพจริงๆในเรื่องของการถ่ายภาพบุคคลในกล้องหน้าแล้วอีกอย่างหนึ่งคือมี auto focus ในกล้องหน้าก็ไม่ต้องกลัวแล้วว่าเอ้ยหน้าจะเบลอหรือเปล่านะครับอันเนี้ยหน้าเนี่ยคือคมชัดคมแบบไม่แข็งอะคมแบบ soft แล้วก็ดูเป็นธรรมชาติคือดูดีเอาง่ายๆวิดีโอในกล้องหน้าที่ผมถ่ายเป็น Full เอช ดี หกสิบ เฟรมค่อนข้างที่จะเรียกว่า smooth มากเขาจะเน้นหน้าตัวแบบให้ค่อนข้างมีสีสันมีความสว่างคือฉากหลังจะเอาเขาไม่สนใจก็เอาตัวแบบไว้ก่อนซึ่งโดยรวมค่อนข้างที่จะลื่นไหลดีนะเอาตรงนี้แต่ว่า Full เอช ดี ห หกสิบ เฟรมเนี่ยอาจจะไม่ได้มีเรื่องของการกันสั่นที่โหดมากนะก็คือมันมีกันสั่นแหละแต่มันจะเป็นกันสั่นที่เรียกว่ามาตรฐานตรงนี้สามารถที่จะเลือกได้จะเป็นกันสั่นมาตรฐานกันสั่นพิเศษอะไรก็แล้วแต่มันก็สามารถที่จะใช้งานได้หรือจะปิดหรือจะอะไรก็แล้วแต่มันก็จะไม่ค่อย crop เท่าไหร่แต่ว่าโดยรวมผมค่อนข้างโอเคเพราะว่าวิดีโอเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะ smooth ดีไม่ได้มีปัญหาอะไรแต่อย่างใดส่วนตัวไฟล์ โฟร์ เค สามสิบ เฟรมในกล้องหน้าก็ทำได้เยี่ยมยอดไม่ได้แพ้กันครับโดยรวมเนี่ยจากที่ดูเนี่ยถือว่าหน้าขาวผ่องใสดีถ่ายได้ค่อนข้างดีความละเอียดค่อนข้างคมนะคมเลยแหละถ้าเกิดเรา pause หยุดดู detail ในแต่ละเฟรมเนี่ยเฮ้ยเอาเรื่องเลยนะตรงนี้แม้กระทั่งในที่แสงน้อยในยามค่ำคืนเนี่ยก็ยังเก็บ detail ใบหน้าได้ดีนะในวิดีโอ โฟร์ เค สามสิบ เนี่ยตรงเนี้ยทำได้ดีมากนะครับค่อนข้างชอบเลยถึงแม้ว่าถ้าเราอยู่ในที่ที่แสงมันมืดมากๆเนี่ยมันก็จะเกิด noise แต่เขาจะไม่ยอมลด detail ลงและไม่ยอมลด frame rate ลงมันเลยทำให้วิดีโอคงความคมชัดแล้วก็ยังดูรู้เรื่องนะครับตรงนี้ผมประทับใจนะถึงมันจะมี noise สักหน่อยนึงแต่ว่าผมรับได้เรื่องของสีสันเรื่องของอะไรมันยังอิ่มสีอยู่เอออันนี้แจ๋วเลยต่อไปเป็นภาพนิ่งกล้องหลังเลนส์หลักกันบ้างครับกล้องหลังเลนส์หลักเนี่ยผมบอกเลยถ่ายดีมากนะเวลาถ่ายเข้าใกล้วัตถุมันเข้าใกล้ได้เยอะด้วยนะครับแล้วเวลาเราถ่ายออกมาเนี่ยโอ้โหเก็บ detail สีสันได้ค่อนข้าง bright ใสแล้วก็ละลายหลังดีด้วยอย่างพวกแบบดอกมงดอกไม้ก็เก็บสีสันได้ดีซึ่งอันนี้ชอบมากตรงที่ว่ามันไม่หลอกจนเกินไปอ่ะนะมันไม่แบบโอ้โหอยู่ดีๆก็ boost สีแบบสดจัดขึ้นมาเลยทำได้ดีแล้วก็เวลาผมถ่ายพวกภาพแบบภาพอาหารอย่างเงี้ยมันถ่ายขึ้นเว้ยมีมิติมันดูแบบสีสันมันน่ารับประทานอ่ะเอออย่างผมถ่ายพวกสลัดอะไรอย่างเงี้ยเออดูดีมากคือมันถ่ายแล้วมันสามารถที่จะโพสต์จบลงได้เลยตรงนี้เป็นเรื่องที่ผมค่อนข้างที่จะประทับใจนะภาพวงภาพวิวนี่คือสบายใจหายห่วงได้เลยครับถ่ายออกมาคมแล้วก็สีสันดีด้วยทีเนี้ยพอเป็นเลนส์ ultra wide แปดล้านเนี่ยตอนแรกผมคิดว่าเฮ้ยมันจะรอดเหรอวะมันต้อง drop กว่าตัวเลนส์หลักแน่ๆแต่พอมาใช้งานจริงอะตกใจครับเพราะว่าสีสันของเลนส์ ultra wide เนี่ยแทบจะไม่แตกต่างกับเลนส์หลักเลยอาจจะแตกต่างกันเรื่องของ white balance นิดหน่อยแต่ว่าโดยรวมคือเฮ้ยมันเอาไปใช้ต่อได้เลยดีกว่าอันนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากคนที่ชอบใช้เลนส์หลักแล้วก็ ultra wide ไปเล่าเรื่องต่อปฏิปต่อเรื่องกันนะอันนี้ประทับใจจริงมุมมองกว้างในระดับหนึ่งครับอาจจะไม่ได้กว้างมากแบบสุดหูลูกหูตาขนาดนั้นแต่โดยรวมคือใช้งานได้ค่อนข้างดีแน่นอนละ detail เนี่ยโดยรวมเนี่ยมันสู้เลนส์หลักไม่ได้อยู่แล้วเนาะแต่ว่าไม่ได้แย่ถือว่าแจ่มเลยแล้วก็ไม่มีขอบม่วงด้วยเอออันนี้ถือว่า ultra wide เนี่ยเออใช้งานได้จริงนะเป็นกล้องที่เรียกว่าถ่ายสนุกอะทีนี้ถ่ายกลางคืนบ้าง Night Mode เนี่ยมันจะ slow speed shutter อยู่ประมาณนะสามวิตามสไตล์ของ vivo ซึ่งใช้ได้ทั้งกล้องหลัก Ultra Wide ไม่ว่าจะเป็นเลนส์หลักหรือจะเป็นเลนส์ Ultra Wide ผมขึ้นภาพไล่มาให้พร้อมกันเลยทำได้ดีทั้งสองเลนส์เลยนะไม่ว่าคุณจะใช้เลนส์ระยะไหนครับก็สามารถที่จะเก็บ detail ได้ดีเวลาซูมเข้าไปมันก็จะวุ้นๆกว่าแน่นอนอยู่แล้วแต่พอเป็นเลนส์หลักมันก็จะเก็บ detail ได้ค่อนข้างมากกว่าซึ่งไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรแต่ว่าเรื่องของความสว่างเรื่องของสีสันนี่ค่อนข้างที่จะใกล้เคียงกันทั้งสองเลนส์เลยโดยปกติเราจะไม่คาดหวังว่า Ultra Wide มันจะต้องสวยเนาะก็จะไปใช้เลนส์หลักแทนแต่ว่าสำหรับรุ่นนี้ผมสามารถเลือกใช้ได้โดยที่ไม่รู้สึกกังวลน่ะคือมันสวยอะมันเก็บแสงสีสันไฟกลางคืนได้สวยเลยถ่ายภาพ macro macro เข้าใกล้ได้เยอะไม่น้อยเลยเก็บ detail ได้ดีด้วย macro สองล้านก็จริงแต่เป็น macro สองล้านที่ใช้ได้จริงมากกว่าหลายๆแบรนด์ที่สำคัญคือเป็น macro ที่ผมผมงงเลยว่ามี auto focus ด้วยเข้าใกล้ได้ในระดับหนึ่งประมาณสามเซนสี่เซนประมาณนี้นะครับเพียงแต่ว่าบางครั้งเนี่ยเวลาเราเข้าใกล้ macro มากๆเนี่ยบางภาพนะมันก็จะติดแบบโห white balance มันเพี้ยนไปทางเหลืองไปเลยอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็จะน้อยครับจะเป็นแค่บางภาพเท่านั้นโดยรวมเนี่ยถือว่าทำได้ดีนะโดยรวมในเรื่องของการถ่ายภาพ macro ค่อนข้างผ่านสำหรับผมคือโอเคทีนี้ในเรื่องของการถ่ายภาพ portrait อันนี้ชอบมากในกล้องหลังแล้วก็ผมไปถ่ายกับแฟนผมแฟนผมก็ชอบมากแล้วบอกให้ผมอะส่งรูปไปให้เขาแล้วนะครับคือเขาบอกว่าถ้าไม่ส่งมาให้เขาจะฉุนเขาจะโมโหมากนะครับเพราะเขาอยากได้รูปมากรูปมันสวยจริงผิวขาวนวลผ่องใสตัดขอบได้ดีครับเกลี่ยแสงธรรมชาติที่เข้ามาเนี่ยเฮ้ยทำได้ดีอีกหรือแม้ว่าจะเป็นการถ่ายย้อนแสงแฟนผมเนี่ยก็ยังเติม เอช ดี อาร์ ที่ตัวแบบของแฟนผมได้ดีไม่ได้มืดเลยถึงแม้ว่าอาจจะมีเรื่องของ ghost หรือ flare บ้างแต่ก็ไม่ได้มาบดบังหรือทำร้ายตัวแบบแต่อย่างใดตัดขอบในส่วนไรผมซึ่งมันยากมากมันก็อาจจะมีหลุดให้เห็นเช่นเดียวกันแต่โดยรวมถ้าไม่ได้ไปไปเพ่งหรือไปโฟกัสในสิ่งเหล่านั้นเนี่ยโดยภาพรวมเนี่ยผมบอกเลยนะสวยจบครบสาวๆชอบแน่นอนเนี่ยถ่ายมาแบบหืมสีสันมันสดใสสีผิวคนมันก็นวลเนียนนะสว่างขาวกระจ่างใสนะเออเนี่ยสมมติว่าสาวๆเนี่ยชอบเลยนะตามสไตล์ของกล้องของ vivo หรือแม้ว่าจะเป็นการถ่าย portrait ในที่แสงน้อยครับก็ยังทำได้ดีอีกคืออยู่ในที่ที่แสงน้อยเนี่ยไม่คิดว่ามันจะเก็บความสว่างของตัวแบบได้ดีและ detail ก็ยังคงคมชัดและก็ยังตัดขอบได้ดีในระดับที่เรียกว่าประทับใจอีกต่างหากพูดมาขนาดนี้มันแลดูเหมือนอวยแต่จริงๆนะคุณต้องลองใช้เว้ยแล้วคุณจะรู้ว่ากล้องของ vivo ตัวนี้เป็นจุดเด่นวิดีโอในกล้องหลังครับเป็น โฟร์ เค สามสิบ เฟรมที่เรียกว่า detail ดีด้วยเก็บแสงเก็บดีทง detail อะไรทุกอย่างได้ดีหมดและมีกันสั่นที่ดีด้วยผมถ่ายรูปแฟนผมเนี่ยโอ้โหอย่างกับถ่าย เอ็ม วี คือทำได้ดีอ่ะสีสันดีด้วยนะครับแล้วก็เออมิตรงมิติอะไรคือโอเคเลยกันสั่นก็นิ่งดีตรงนี้ผมมองว่ากล้องหลังเนี่ยถ่ายวิดีโอได้ สบายๆ และยังมีวิดีโอ Full เอช ดี หกสิบ เฟรม วิดีโอ Full เอช ดี หกสิบ เฟรมก็กันสั่นดีด้วย เป็นการสั่นแบบมาตรฐานเนาะ ก็ยังให้รู้สึกว่าเออเราเดินอยู่ แต่ไม่ได้สั่นตุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กกิ๊กไวต่อมือขนาดนั้นไม่สั่นจนน่ารำคาญ ได้ frame rate smooth ด้วย ได้กันสั่นที่ดีด้วย เวลาถ่ายแฟนเดินเนี่ยโอ้โห มันโอเคนะ มันเห็นภาพลื่นไหล smooth ดีด้วยนะครับ ก็เก็บ detail ได้ค่อนข้างน่าประทับใจด้วยตรงนี้ คือผมเป็นคนที่เสพติดเรื่องของ frame rate เนาะ เวลาถ่ายวิดีโออยากได้เฟรมที่มันไหลลื่น ซึ่งตัวเนี้ยตอบโจทย์ ซึ่งถ่ายออกมาได้ค่อนข้างดีนะ frame rate ก็ไม่ค่อยร่วง Ultra Wide อันนี้อาจจะเป็นจุดข้อจำกัดสักเล็กน้อย เพราะว่า Ultra Wide เขาอาจได้แค่ Full เอช ดี สามสิบ เฟรมเท่านั้น แต่ก็โอเคนะ มันได้มาภาพมุมที่กว้างขึ้น แต่ก็ไม่ได้กว้างที่สุด ตรงนี้ผมมองว่าเขากว้างได้ในระดับนี้ เพราะว่าเขามีการ crop เข้าไปเพื่อทำการกันสั่น อี เอส ด้วย มันเลยทำให้ภาพดูนิ่ง ดูไม่สั่นไหวต่อมือ อ่า ใช้งานได้ครับในราคานี้ พอเป็นกลางคืนครับ ในที่แสงน้อยครับ เจอไฟนีออนเข้าไปครับ โฟร์ เค สามสิบ เฟรมนี่ ผมไม่รู้นะว่า Anti Flicker เขาไม่ทำงานหรืออะไรยังไง แต่ไฟครับที่อยู่ในตลาดครับกระพริบยับเลยเข้ามาในคลิปวิดีโอของเราด้วย ตรงนี้ก็ต้องดูกันสักนิดหนึ่งเนาะบางทีมันอาจจะเป็นที่ตัวซอฟต์แวร์ หรืออาจจะความถี่ของไฟเนาะคือไฟบางบางดวงตลาดอย่างเงี้ยมันมีไฟหลายดวง มันมีไฟบางดวงบางร้านที่ความถี่ไฟไม่เท่ากันนะบางร้านเนี่ยไม่กระพริบเลย บางร้านกระพริบยับเลยก็มีตรงนี้มันอยู่ที่หลาย ๆ สถานการณ์เนาะแต่ว่าถ้าซอฟต์แวร์เขาฉลาดพอเนาะเขาก็ควรที่จัดการเรื่องนี้ได้มันก็บอกไว้นะครับเพราะมันเป็นสิ่งที่ผมไปทดลองแล้วมาเจอมาเลนส์ ultra wide ในที่แสงน้อย Full เอช ดี สามสิบ ไม่ได้แย่นะ แต่ detail ไม่ได้ดีมาก แล้วก็จะเห็นเรื่องของภาพย้วยภาพซ้อนเนี่ยชัดอยู่ ถามว่าใช้งานได้ไหม ใช้งานได้ขำๆนะนะ ถ้าเป็น Ultra Wide ที่แสงน้อยเนี่ยไม่ได้ detail อะไรดีมากมายเนาะแล้วไม่ได้มี auto focus ด้วย ก็บอกไว้ว่าใช้งานได้แล้วกัน ทีนี้ในเรื่องของแบตเตอรี่โหพูดตามตรงเลยแบตเตอรี่โคตรอึดอึดมาก ผมใช้วันหนึ่งเนี่ยเต็มๆเนี่ยแบตเตอรี่ลดน้อยมาก เล่นกงเล่นเกมอะไรคือเราอย่างที่รู้กันมันมันประหยัดแบตนะเป็นรุ่นที่ประหยัดแบตตัวนี้ให้แบตเตอรี่มา สี่พันหกร้อย มิลลิแอมป์ถ้าเป็นแบรนด์อื่นจะอยู่ที่ ห้าพัน มิลลิแอมป์ซึ่งพอเป็นเป็น สี่พันหกร้อย มิลลิแอมป์มันเลยทำความบางได้ในระดับนี้ และไม่ใช่แค่นั้นครับ มันไม่ใช่แค่บางเฉยๆนะ มันยังอึดด้วยแน่นอนครับ พอแบตมันเตอรี่มันไม่ได้เยอะมาก การชาร์จให้อะแดปเตอร์ fast charge มา หกสิบหก วัตต์ ชาร์จเต็มแบบเร็วมากนะครับ อันนี้คือเป็นเรื่องที่ดีมาก ผมทดลองการชาร์จแบตเตอรี่ครับ สิบ นาทีแรกครับขึ้นมา สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบ นาทีขึ้นมา ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ สามสิบ นาทีขึ้นมา แปดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ สี่สิบ นาทีขึ้นมา เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ และแบตเตอรี่เต็มภายในเวลา สี่สิบเก้า นาที ซึ่งถ้าปัดเศษอะเอาเป็นว่าเผื่อดีเผื่อมีอุบัติเหตุนู่นนั่นนี่หรืออะไรก็แล้วแต่ตีไปว่าประมาณ ห้าสิบ นาทีเต็มไม่ถึงชั่วโมงด้วยซ้ำนะครับ ตรงนี้เป็นเรื่องที่ดีมาก ยิ่งคุณแบบไม่มีเวลาเนาะแล้วแบตคุณหมดเนี่ยคุณชาร์จ สิบ นาทีขึ้นมาละ สามสิบสาม ยี่สิบ นาทีขึ้นมา ห้าสิบแปด แค่เนี้ยก็เอาไปใช้งานต่อได้แล้วแบตมันอึดอยู่แล้วนึกภาพออกปะสบายๆครับตรงนี้ถ้าให้ผม ตีมูลค่ากับความคุ้มค่าของน้องเขาทั้งหมดทั้งมวลผมให้อยู่ประมาณเก้าเต็มสิบเลยเก้าเต็มสิบเลยนะไม่ใช่น้อยนะคือการจับถือค่อนข้างดีให้ feeling ตัวท็อปบางนะจอโค้ง material ดีกล้องในถ่ายสวยมากการ touch เล่นต่างๆนานาคือไหลลื่นดีมากติดนิ้วมากคือผมไม่รู้ว่าเขาทำยังไงเว้ยแต่ว่าผมว่า vivo เขาเก่งเรื่องของการทำ ROM ให้มันลื่นอยู่แล้วอะการ touch ให้มันลื่นการจัดการพลังงานแบตเตอรี่ เอ ไอ กล้องฉลาดการเล่นเกมก็ทำได้ดีผมว่ารุ่นนี้ทำมาค่อนข้างลงตัวนะลงตัวหลายๆอย่างแล้วก็ฝากไว้เท่านี้นะครับสำหรับตัว vivo V ยี่สิบเจ็ด นิ้วนะครับถ้าใครสนใจก็เดี๋ยวหาลิงก์มาแปะไว้ให้ใต้คลิปใครมีความคิดเห็นยังไงก็สามารถที่จะคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้และกันนะครับผมสำหรับวันนี้ผมและ vivo V ยี่สิบเจ็ด ตัวนี้ต้องขอกราบลาทุกท่านไปเพียงเท่านี้ก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ